สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพบกับการรีวิวสินค้าจาก CGM forty-eight นะครับ ในซิงเกิลที่หนึ่งครับ Chiangmai หนึ่งศูนย์หก นะครับ สำหรับซิงเกิลนี้ก็จะมี product ออกมาทั้งหมด สาม แบบนะครับ แบบแรกก็คือ ซี ดี เพลง Chiangmai หนึ่งศูนย์หก นะครับ First Single แบบที่สองก็จะเป็น Music Card นะครับ แบบที่สามก็จะเป็น Mini Photo Book เรามาดูอย่างแรกกันเลยนะครับ เป็น ซี ดี First Single Chiangmai หนึ่งศูนย์หก นะครับ ก็จะมีซองกระดาษใส่มา อ่ะ เรามาแกะดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ ดูปกกันครับ ปก ปกก็เป็นรูปถนน หนึ่งศูนย์หก นะครับ ถนนเส้นยางตามชื่อเพลง โดยใน ซี ดี แผ่นนี้ก็จะมีทั้งหมด หก เพลงนะครับ ก็คือแบ่งเป็น หนึ่ง สอง สาม นี่เป็น Chiangmai หนึ่งศูนย์หก โอเนไกวาเลนไทน์ วาเลนไทน์โชคดี เพลงที่สามเป็น CGM forty-eight นะครับ ส่วน สี่ ห้า หก ก็คือเพลง หนึ่ง สอง สาม แต่ตัดเนื้อร้องออกนะครับ อืมอ่ะ มาดูข้างในกล่อง ซี ดี หน้าปก คนละแอคครับ เป็นวิ่งกับยืนอยู่กับที่ อ่า บนถนนเส้นยาง ด้านหลัง ก็จะบอกเพลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ให้เกียรติกับทีมงานสตาฟนะครับ มีชื่อสตาฟอยู่ด้วย อ่า เปิดแผ่นแรก ก็ในแผ่นก็เป็นรูปธรรมชาตินะครับ Chiangmai หนึ่งศูนย์หก แล้วก็ในปกของ ซี ดี นั้นก็คือมี Chiangmai หนึ่งศูนย์หก นะครับ เป็นรูปพี่ม่อนนะครับ เป็นมัสคอตของวงนะครับ ยืนอยู่ในหุบเขานะครับ อืม ก็อะไรดูเป็นธรรมชาตินะครับ เหมาะกับเชียงใหม่ดีจริงๆ อ่า มาดูนะครับ เซมบัสึสิบหก คน ตามนี้นะครับ แบ่งออกเป็นกรุ๊ปละ สี่ คนนะครับ สี่กรุ๊ป ตามนี้เลย อืม แต่ละคน อ่า ชุดที่ ชุดที่สอง ชุดที่สามนะครับ แล้วก็ชุดที่สี่นี่ครับชุดที่สี่ นำเสนอครับน้อง Fortune นะครับน้อง Fortune ก็จะเป็นรายชื่อเซมบัสึสิบหกคนครับเป็นภาษาอังกฤษอันนี้คือ ด้านด้านด้านแรกนะครับ ส่วนมาเป็นด้านที่สอง ก็จะเป็นเนื้อเพลงของ Chiangmai หนึ่งศูนย์หก โอเนไกวาเลนทีนวาเลนไทน์โชคดี แล้วก็ CGM48 นะครับแล้วก็เป็นรูปถ่ายรวมของเซมบัสึสิบหกคน แล้วก็เป็นรูปพี่ม่อน อันนี้คือหน้าปกนะครับ อันนี้ก็คือส่วนของ ปกที่อยู่หน้า ซี ดี แผ่น ซี ดี แล้วต่อมาก็คือเป็นไฮไลท์ของการเปิด ซี ดี ครั้งนี้นะครับ mission ของวันนี้นะครับในการสุ่มรูปสุ่มก็คือ จะมีรูปสุ่มจาก ซี ดี เราตอนนี้เรามี ซี ดี ทั้งหมดห้าแผ่นก็ได้ห้ารูป มีรูปสุ่มจาก mini photobook ห้าเล่มก็ได้ห้ารูปแล้วก็มี music card นะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูว่าเราจะได้ member คนไหนมากที่สุด ถ้าได้คนไหนมากที่สุดนะครับเราจะไปจับมือน้องคนนั้นนะครับ ส่วน mission ในวันนี้ก็คือตามหารูปน้อง Fortune นะครับ รูปแรกคนแรกมาเลยครับบอกไว้ก่อนนะครับจำไม่ได้ทุกคนนะครับตอนนี้ รูปแรกนะครับ รูปแรกรูปแรกรูปแรกน้อง น้อง ชูแพรมแชมพู มาครับแชมพูคนแรก คนที่สองครับ Fortune จะมาไหมครับ Fortune Fortune จะมาไหมครับ Fortune เฮ้ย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  น้อง มิวครับน้องมิว ก็ รูปของ First Single Chiangmai หนึ่งศูนย์หก นะครับก็จะมีทั้งหมดสองวิวก็คือ แบบน้องมิวนี่จะเป็นถนนต้นยางครับ ส่วนแบบน้องแชมพูก็จะเป็นถ่าย background เป็นภูเขานะครับมีสองแบบ รูปที่สาม แผ่นที่สามเป็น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  น้อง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 เคียร่านะครับน้องเคียร่า หน้า สวยมาก รูปสี่ครับ รูปที่สี่ รูปที่สี่เป็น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  น้อง น้องมีนนะครับน้องมีน จากซีดีใบสุดท้ายใบที่ห้านะครับ เป็น เป็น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 น้องไข่หวาน ก็ตอนนี้ ห้าใบนะครับได้ไม่ซ้ำกันเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะหนักไปทางวิวภูเขานะครับมีน้องมิวนะครับ เป็น ต้นยาง รูปเดียว ต่อมาต่อมาต่อมา เรามาเปิดจาก mini photobook นะครับ ใน mini photobook ราคาเท่ากันนะครับกับ ซี ดี ก็จะแถม mini photobook แล้วก็แถม music card ที่เป็นลาย costume ของชุดเซมสึของ Chiangmai หนึ่งศูนย์หกด้วยนะครับ นี้ ด้านหลังก็จะเป็น music card มารีวิว photobook mini photobook กันก่อนนะครับ First Single Chiangmai หนึ่งศูนย์หก รูปเหมือนกันไหม ไม่เหมือน mini photobook ยืนตรงเลย ส่วน ซี ดี จะยืนยิ้มหน่อย เปิดมาหน้าแรกก็จะเจอกับ รูปสุ่มพร้อมกับหน้าปก Chiangmai หนึ่งศูนย์หก นะครับ อ่ะรูปไปก่อนรูปไปก่อน มารีวิว mini photobook ก่อนนะครับ Chiangmai หนึ่งศูนย์หก กำลังวิ่งมา ก็เป็นเนื้อเพลงนะครับของ Chiangmai หนึ่งศูนย์หก เพลงที่หนึ่ง แล้วก็มีแนะนำสมาชิกครับคนแรกน้องคันนิ้ง คนที่สองน้องไข่หวาน คนที่สามน้องมิ้ว คนที่สี่น้องออม คนที่ห้านีนี่ คนที่หกนีน่า คนที่เจ็ดน้องพัน คนที่แปด มามิง อ่ะ สลับกับเนื้อเพลงของโอริงกายวาเลนทีนะครับ วาเลนไทน์โชคดี ต่อมาพบกับคนที่เก้าครับ ปาริมะ คนที่สิบนะครับ เซนเตอร์นะครับ สิตา สิบเอ็ด น้องมีน สิบสอง อิสลินะชิฮานินของเรานั่นเอง แล้วก็สลับกับเพลง CGM48 คนที่สิบสามครับ น้องปิง คนที่สิบสี่นี่ครับ น้อง Fortune คนที่สิบห้า น้องแองเจิล และคนที่สิบหก ปีโป้ เป็นรูปถ่ายรวม เป็นพี่ม่อน แล้วก็ รายชื่อ สิบหก คนเซมบัสสึ ก็สรุปนะครับ เพลง Chiangmai หนึ่งศูนย์หก มีน้อง น้องสีตาคนนี้ เป็น center ส่วน โอนิกายวาเลนทีนก็เป็นน้องปาริมะคนนี้เป็น center นะครับ มาเรามาดูรูปสุ่มกันดีกว่า รูปสุ่ม รูปแรกของ photobook เป็นใครเอ่ย เป็นใครเอ่ย เป็นน้อง น้อง นีนี่ใช่ไหมนีนี่ อ่า เทียบรูปครับ เทียบรูป ใช่ไหม น้อง น้องนีนี่ นีนี่ ใช่แล้ว น้องนีนี่ มา photobook เล่มที่สอง น้อง ยากแหละ น้องอะไร น้องพันช์ น้องพันช์นะครับ น้องพันช์ ได้แล้ว คนที่สองเป็นน้องพันช์ เล่มที่สาม ถึงตอนนี้ก็ยังไม่ซ้ำกันเลยนะครับ สามเป็นพี่ออม สามเป็นพี่ออม สี่ สี่เป็น เป็น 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 เอ้ย น้อง น้องอะไร ไม่มีแน่เลย น้อง เจด้า ใช่ไหม ถ้าผิดขออภัยนะครับ น้องเจด้า เล่มสุดท้าย อุ้ย เล่มสุดท้ายมาเลย เล่มสุดท้ายเป็น ใช่นีนี่ไหม นีนี่ อ้าว นีนี่ สองคนแล้ว โอ้ ในคอมนีนี่นะครับ ต่อมาก็จะกลายเป็น music card อีกห้าใบนะครับ ตอนนี้นีนี่ นำมาแล้วครับ นีนี่ มา Fortune จะมาหาไหม Fortune ชุบ ยังไง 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 แคนิ้งครับ น้องแคนิ้ง ที่สอง อุ้ย มาแล้วครับน้อง Fortune อันที่สาม น้องพันช์ครับ น้องพันช์ โอ้ น้องพันช์ก็สอง สองรูปนะครับ สองรูป รูปที่สี่ของไข่หวานครับ ไข่หวาน ไข่หวานก็สองรูปแล้ว และรูปสุดท้าย จะเป็น นี่นี่ครับ นี่นี่ ชนะเลิศนะครับ นี่นี่วันนี้ นี่นี่ครับ ครับ สรุปผลประกอบการวันนี้นะครับ คนที่ได้เยอะสุดในวันนี้ก็คือ น้อง น้องนี่นี่ สามใบเลยนะครับ สามใบ ต่อมา กลุ่มที่เป็นสองใบก็จะมี ไข่หวาน และ น้องพันช์นะครับ น้องพันช์ ส่วน หนึ่งใบก็คือ เหล่านี้ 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 แล้วก็ music card อีกสองใบ นี่ เดี๋ยวเราจะไปจับมือน้องนีนี่ด้วยกันนะครับ ในฐานะที่เราถูกชะตากับน้องมากที่สุดนะครับ แล้วก็ ไปจับมือกับน้อง Fortune ด้วย ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
แม้พรุ่งนี้เป็นอย่างไร อนาคตพริ้วไหว